สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สนาม ISUZU โฟร์ บาย โฟร์ Land นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับ New ISUZU D-MAX โฉม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมีการปรับเปลี่ยนอะไรรุ่นไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลย แล้วตอนนี้ตูนก็ได้มาอยู่กับเจ้านะครับ New ISUZU D-MAX V-CROSS นะครับ สี่ ประตูเกรด M ตัวนี้ละนะครับว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันมาบ้างในโมเดลนี้นะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับที่สังเกตเห็นได้นะครับ จะเป็นตัวฝากระโปรงหน้านะครับที่ดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับ ให้ดูมีเหลี่ยมมีสันดูคม และที่แทบจะจำคันเก่าไม่ได้เลยเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าของเขาที่ดีไซน์ออกมาที่ใหญ่ดูแบบว่าเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็นดีไซน์สีดำนะครับ สลับด้วยสีนะครับโครเมียมรมดำด้านนี้นะครับ ก็ดูสวยช่องนะครับระบายความร้อนของเรเดียเตอร์ตัวนี้ก็ออกแบบมาได้นะครับ กว้างขวางทำให้อากาศเนี่ยไหลผ่านได้อย่างดีนะครับทำให้ตรงนี้ระบายความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าไฟหน้าคันนี้นะครับ เจ้าไฟหน้าคันนี้ก็นี่ปรับเปลี่ยนกันมาใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ built-in เข้ามาให้อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่ไฟ daytime running light ติดเนี่ยตรงนี้พอเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยนะครับตัว daytime มันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวให้เราเลยนะครับตรงนี้ก็แทบจะจำรถเดิมไม่ได้เลยนะครับว่า V-Cross เดิมๆเราเป็นยังไงนะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น Air โฟร์ นะครับ ตรงนี้จะทำให้แบบว่าตามหลัก aerodynamic แล้วเนี่ยเวลาเราขับรถผ่านไปเนี่ยนะครับลมปะทะจะเกิดการต้านลมไม่ลู่ลมนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบ Air โฟร์ ให้ลมไหลผ่านเข้าไปแล้วไปทะลุกับหน้าบังโคลนหน้าเลย ตัวนี้ก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับ ก็ดีไซน์ของตัวซุ้มล้อเนี่ยเขาก็ออกแบบมาใหม่ด้วยสีใหม่นะครับ ดูด้านๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวลายล้อของเขาเนี่ยเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมว่ามันสวยดูแบบบึกบึนมากขึ้นเลยนะครับ เป็นสีออกดำดำด้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หก ก้านใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูให้มันเป็นแบบแนวออฟโรดมากขึ้นนะครับ ก็เป็นลายเป็นลายเดียวเลย เพราะว่าตัว V-Cross ของเนี้ยก็จะเป็นลายนี้นะครับ ส่วน Highlander ยกสูงก็จะอีกลายหนึ่ง ส่วนซีรีส์ยางเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็น Bridgestone Dueler นะครับอ่าสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ตรงนี้นะครับ ก็บอกว่าพอมาอยู่กับเจ้า V-Cross คันนี้แล้วเนี่ยโอ้โหดูสวยเลยนะครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับชายบันไดนะครับยังเหมือนเดิมนะครับอ่าตัวไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกแล้วเหมือนเดิมครับอ่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ด้านหลังเช่นเคยนะครับ ก็ยังคงเหมือนล้อหน้านะครับ ดีไซน์ลวดลายของเขานะครับ แล้วปรับเปลี่ยนไปก็จะมีตัวอ่า sport bar ตรงนี้นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะจะดูอ่าแปลกตามากยิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น all new sticker นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์อ่า โฟร์ บาย โฟร์ พร้อม diff lock ตัวใหม่นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ใหม่ใหม่หมดเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ก็คือไฟท้ายของเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับอ่า จะเป็น Triple Number นะครับ แอล อี ดี นี้มี สาม ชั้นด้วยกันนะครับ ก็จะมีไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่เป็นด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินไฟเบรกเป็นหลอดเหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกจุดหนึ่ง นะครับ จะเป็นตัวนี้ นะครับ ฝากระโปรงท้ายตัวนี้นะครับ ฝาท้ายของเรา นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาเป็นแนวแนวนอนดูให้เหมือนว่ารถเนี่ยคันมันใหญ่ขึ้น แต่จริงๆก็คือมัน body เดิมนะครับ ใช้ body เดิมหมดนะครับ ก็คือแค่เปลี่ยนดีไซน์ของเขานะครับ ในส่วนของเกรด M ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุดมาให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันบ้าง ครับก็มาต่อกันที่ภายในของเจ้า V-Cross กันบ้างนะครับ ก็เป็นการตกแต่งพิเศษมาใหม่นะครับ ทั้งสีเบาะแล้วก็ตัวคอนโซลหน้า ตรงนี้นะครับ ก็ดีไซน์เบาะของเขาก็ยังเป็นเทคโนโลยี Coolmax เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของที่นั่งแล้วก็พนักพิงด้านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองขึ้นนั่งหน่อยนะครับอ่าพอนั่งเสร็จนะครับ ก็จะเห็นจุดที่เปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นอ่าข้างประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลวดลายของเขาเพิ่มมาด้วยนะครับ ดูนะครับดูสวยดูโอ่โถงมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ไฮไลท์ของเขานะครับตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ของเขาเนี่ยนะครับปรับเปลี่ยนจาก สี่จุดสอง นิ้วเนี่ยเป็น เจ็ด นิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ของเขาเนี่ยก็จะสัมพันธ์กันกับตัวหน้าจอที่คอนโซลกลางด้านนี้เลยนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็เพิ่มออปชันใหม่เข้ามาให้เขานะครับในส่วนของหน้าจอเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วก็ Android Auto แบบ Wireless ได้แล้วนะครับเดิมทีเนี่ย Android Auto ของเรายังเป็นแบบเสียบสายอยู่นะครับตัวนี้ก็คือใช้ไร้สายได้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอก็จะแบ่งได้เนี่ยสามแบบเลยนะครับก็จะมีด้านซ้ายสุดก็จะเป็นตั้งค่าวันที่เวลาอะไรทั่วไปลูกค้าสามารถปรับตั้งได้อยากจะให้เป็นอะไร ส่วนตรงกลางเนี่ยตรงจอกลางเนี่ยอ่าก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับหรือว่าตัว Connect ที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นั่นเองนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นองศาองศาของล้อองศาของรถนะครับที่เพิ่มเข้ามา อ่าแล้วก็จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ที่เราสามารถตั้งค่าได้ที่จอตัวนี้นะครับเปิดปิดนะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างรถคันนี้เป็น V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะมีดูได้ว่าตอนนี้รถเราใช้โหมดขับขี่ไหนอยู่ นะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับตั้งค่าอะไรเนี่ยง่ายกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมชอบนะตรงนี้ผมชอบแล้วก็ในส่วนของกระบะนะครับก็มี Paddle Shift นะครับมาให้แล้วนะครับในเกรด M ทุกรุ่นนะครับมี Paddle Shift ตรงนี้มาให้แล้วนะครับปกติเกียร์ออโต้ของเราเนี่ยก็จะเป็น Litronic อยู่แล้วตบเข้าหาตัวเชียร์เป็นบวกลบได้ตอนนี้สะดวกกว่าขึ้นนะครับเรามี Paddle Shift ให้นะครับตบซ้ายเพื่อลดเกียร์ตบขวาเพื่อเพิ่มเกียร์ตรงนี้ดีครับตรงนี้ทำมาให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าคอนโซลตรงแอร์ตรงนี้ก็ยังเป็นแบบ Dual Zone อยู่นะครับแยกขวาซ้ายอิสระนะครับตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับมี Terrain Command นะครับที่ปรับ two high four high four low นะครับดีไซน์ยังเหมือนเดิมนะครับใช้งานง่ายนะครับความเร็วไม่เกินร้อยปรับจากสองล้อความเร็วสูงเป็นสี่ล้อความเร็วสูงได้เลยนะครับเหมือนการใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับตัว ยู เอส บี Type C มาให้นะครับด้านหน้าตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ดีไซน์เดิมแล้วก็มีเพิ่มปุ่ม นะครับเป็น Rough Terrain Mode นะครับตัวนี้ที่จะ Rough Terrain Mode เนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้กับ two High four High แล้วก็ four Low เลยนะครับตัวนี้โอ้โหเมื่อกี้ผมไปสนามทดสอบมาแล้วใช้งานได้ดีเลยนะครับในส่วนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังตั้งแต่เกรด Z ก็มีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เขาจะมีเพิ่ม ยู เอส บี Type C ให้ที่ด้านหลังเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าทั้งคันเนี่ยเป็น Type C หมดเลยนะครับดีไซน์ตกแต่งก็พิเศษเพิ่มเติมก็จะมีตัวคอนโซลหน้านะครับที่จะมีลวดลายนะครับลวดลายของเขามาพาดมาสวยๆแบบนี้เลยออกเป็นสีน้ำตาลนะครับสวยๆนะครับดูดูแบบดูหล่อดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ส่วนระบบพวกช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยนะครับในเกรด M ที่เขามี เอ ดี เอ เอส เข้ามาเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ถอยเนี่ย อาร์ ที ซี เอ เนี่ยจะจะจะแจ้งเตือนขณะมีรถที่กำลังจะมาขณะที่เราถอยแต่ปัจจุบันนี้นะครับนอกจากที่จะแจ้งเตือนแล้วเนี่ยยังมีระบบเบรกให้ด้วยนะครับขณะเราถอยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับที่โชว์รูมนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูสีไฮไลท์ของ V-Cross กันนะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดเป็นไงสวยขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับ นะครับก็พามาชมกับอ่าเป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับในเจ้านะครับ New ISUZU D-MAX V-CROSS ของเรานะครับก็จะมีรหัสสีอ่าเรียกว่านะครับ Malibu Mica นะครับก็จะออกเป็นสีส้มแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันว่าว่าสวยถูกใจกันไหมนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการพานะครับชมรถนะครับ New ISUZU D-MAX นะครับโฉม สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่ามีปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างมีเพิ่มเติมอะไรกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับให้เข้าใจง่ายๆอีกอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็จะมีหลักๆก็จะมีฝากระโปรงหน้านะครับที่เขาปรับเปลี่ยนมาแล้วก็จะเป็นตัวกระจังหน้ารูปแบบใหม่นะครับไฟหน้าแบบใหม่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็จะมีของลายล้อล้อแม็กนะครับสำหรับบางรุ่นรุ่นเกรดท็อปอย่างเงี้ยก็จะมีปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับในส่วนของ V-Cross ก็ปรับเปลี่ยนเยอะเลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยขึ้นนะครับหลักๆก็จะมีไฟท้ายอีกนะครับไฟท้ายที่จะเปลี่ยนเป็นสามชั้นแล้วนะครับแล้วก็มีคอนโซลการตกแต่งภายในเนี่ยทุกรุ่นปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับในส่วนของจอนะครับในส่วนของอ่ามาตรวัด เอ็ม ไอ ดี เนี่ยก็ปรับให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามี ยู เอส บี Type C เพิ่มมาให้แล้วกับทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของจอเนี่ยก็สามารถจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาเดี๋ยวนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้และยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ